สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับมาพบกับครูโอ๊ตเอกพงศ์ปิ่นเงินนะครับ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับภาคเรียนที่สองนะครับ มาดูนะครับว่า วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ภาคเรียนที่สองนะครับเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ่า ภาคเรียนที่สองนะครับเราจะมีทั้งหมด สองหน่วย นะครับหน่วยแรกนะครับหน่วยที่สี่นะครับ วัสดุและสสารนะครับก็จะมีสองบทย่อยนะครับ อ่าก็จะมีสมบัติวัสดุนะครับ แล้วก็สถานะของสสารนะครับ จะ เก็บคะแนนสิบคะแนนนะครับหน่วยที่สี่นะครับจะเก็บทั้งหมดสิบคะแนนนะครับ ต่อไปหน่วยที่ห้านะครับหน่วยที่ห้าโลกและอวกาศนะครับ ก็จะมีสองบทย่อยเหมือนกันนะครับ บทแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องดวงจันทร์ของเรานะครับ บทที่สองนะครับก็จะเป็นระบบสุริยะของเรานะครับจะเก็บคะแนนทั้งหมด สิบคะแนนนะครับสำหรับหน่วยนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับวัสดุและสสารนะครับ บทที่หนึ่ง สมบัติวัสดุนะครับวันนี้เราจะมาเรียนตอน สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะครับ สมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ แนวคิดสำคัญ ความแข็งนะครับความแข็งสภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนและการนำไฟฟ้านะครับ เป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ สี่อย่างนี้นะครับความแข็งสภาพยืดหยุ่นการนำไฟฟ้าและการนำความร้อนนะครับ เป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะครับ วัสดุแต่ละชนิดนะครับจะมี สมบัติแตกต่างกันนะครับจึงนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้แตกต่างกันนะครับ เช่นนะครับ กระทะใบนี้นะครับอ่ากระทะใบนี้ จาก ปลายลูกศรนะครับกระทะนะครับก็จะทำมาจากโลหะนะครับ สมบัติทางกายภาพก็คือการนำความร้อนนะครับกระทะนะครับ เมื่อโดนความร้อนนะครับกระทะก็จะมีความร้อนนะครับเพราะว่า โลหะนะครับจะนำความร้อนได้ดีนะครับ เขาก็เลยเอาโลหะนะครับมาทำกระทะนะครับ ต่อไปนะครับ ด้ามจับตรงนี้นะครับ ก็ทำมาจากไม้นะครับ ทำมาจากไม้นะครับ สมบัติทางกายภาพก็คือ การนำความร้อนนะครับ แต่ในที่นี้นะครับ ไม้นะครับจะไม่นำความร้อน เขาก็เลย เอาไม้นะครับ มาทำเป็นด้ามจับนั่นเองนะครับ เมื่อเมื่อกระทะมันโดนความร้อนเรื่อยๆนะครับ มันก็จะ ไม่ร้อนที่ที่ตรงที่เราจับนะครับ มันก็จะไม่ร้อนตรงนี้นะครับ เพราะว่าไม้นะครับ จะมีสมบัติทางกายภาพก็คือการนำความร้อน แต่ว่ามันไม่นำความร้อนนะครับ โอเค สมบัติทางกายภาพของวัสดุต่อนะครับ อ่า นักเรียนเคยเห็นอุปกรณ์กีฬาต่อไปนี้หรือไม่นะครับ อ่า ก็จะมี ลูกฟุตบอลนะครับ บาสเกตบอล เทนนิส ปิงปองนะครับ นักเรียนรู้หรือไม่ว่าอุปกรณ์กีฬานะครับ แต่ละชนิดทำมาจากวัสดุอะไรนะครับ อ่า วัสดุที่ใช้มีสมบัติอย่างไรนะครับ เราจะมาหาคำตอบนะครับ จากบทเรียนนี้นะครับ สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะครับ อุปกรณ์กีฬาต่อไปนี้ทำจากวัสดุใดนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ ลูกฟุตบอลนะครับ ทำมาจากวัสดุอะไรครับ นักเรียนคิดว่าลูกฟุตบอลทำมาจากวัสดุอะไรครับ อ่า มีสมบัติทางกายภาพอย่างไรนะครับ อย่างใดนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ อ่า ก็จะมีความแข็งนะครับ สภาพยืดหยุ่นนะครับ การนำความร้อน การนำไฟฟ้านะครับ อ่า คราวนี้เราก็มาดูนะครับ ว่าลูกฟุตบอลนะครับทำมาจากวัสดุอะไรนะครับ มีสมบัติ ทางกายภาพใดนะครับ วัสดุอันนี้ทำมาจากอะไรครับ ฟุตบอลทำมาจากทำมาจากหนังนะครับ ลูกฟุตบอลก็ทำมาจากวัสดุก็คือทำมาจากหนังนั่นเองนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ มีความแข็งไหมว่าฟุตบอล ลูกฟุตบอลมีความแข็งไหมครับ ถ้าแข็งนะก็ เตะปุ๊บนิ้วหักนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น ลูกฟุตบอลนะครับ ก็จะมี สมบัติทางกายภาพก็คือสภาพยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นลูกฟุตบอลนะครับ มีสมบัติทางกายภาพ ก็คือมีสภาพยืดหยุ่นนะครับ นักเรียน อ่ามาดูต่อนะครับอ่าไม้แบตนะครับ ทำมาจากวัสดุใดนะครับอ่าคราวนี้เราก็มาดูตัวไม้แบตก่อนนะครับ ไม้แบตนะครับอ่าตรงนี้นะครับ นี่ ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ ไม้แบตที่ครูชี้เมื่อกี้ตรงนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับทำมาจากอลูมิเนียมนะครับมีสมบัติทางกายภาพใดนะครับก็จะมีความแข็ง การนำความร้อน สมบัติสภาพยืดหยุ่นนะครับการนำไฟฟ้านะครับ อ่ามาดูอันแรกก่อนนะครับอ่าโครงสร้างของไม้แบตตรงนี้นะครับก็ทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ ก็จะมีสมบัติทางกายภาพใดครับ มีสภาพยืดหยุ่นไหม หรือว่าการนำความร้อนนะครับอลูมิเนียมในไม้แบตนะครับก็ ก็จะมีสมบัติทางกายภาพนั่นก็คือความแข็งนะครับ อ่า ความแข็งนะครับถ้าโครงมันตรงนี้นะครับมีสภาพยืดหยุ่นนะครับมันก็จะ อ่อน นะครับมันก็จะไม่เหมาะสมสำหรับไว้ตีไม้แบตนะครับเพราะฉะนั้น โครงของไม้แบตตรงนี้นะครับก็จะต้องมีสมบัติทางกายภาพนั่นก็คือความแข็งนะครับอ่าคราวนี้เรามาดู ตรงนี้นะครับอ่าตรง N นะครับ อ่ามันก็จะมี N ด้วยตรงนี้นะครับ N ก็มีสมบัติทางกายภาพใดครับนักเรียนคิดว่า มีสมบัติทางกายภาพใดครับเป็นความแข็งหรือการนำความร้อนหรือสภาพยืดหยุ่นหรือ การนำไฟฟ้านะครับ N ตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะมีสมบัติทางกายภาพนะครับนั่นก็คือมีความยืดหยุ่นนะนะครับอ่า ก็จะมีสภาพที่ยืดหยุ่นนะครับตรง N ตรงนี้นะครับ N ตรงนี้ก็จะมีสภาพยืดหยุ่นนะครับโครงด้านนอกตรงนี้นะครับ ก็จะมีสมบัติทางกายภาพนั่นก็คือความแข็งนะครับโอเค ต่อไปนะครับ ไม้ปิงปองนะครับไม้ปิงปองทำมาจากวัสดุอะไรนะครับมีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ อ่ามาดูตัวไม้ก่อนนะครับ ไม้ตรงนี้นะครับทำมาจากอะไรเอ่ยทำมาจากไม้นะครับ ไม้ปิงปองก็ทำมาจากไม้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นไม้นะครับ ไม้มีสมบัติทางกายภาพใดครับความแข็ง หรือว่าสภาพยืดหยุ่น หรือว่าการนำความร้อน หรือว่าการนำไฟฟ้านะครับ ไม้ปิงปองนะครับก็จะมีสมบัติทางกายภาพนั่นก็คือ ความแข็งนั่นเองนะครับส่วนตรงนี้นะครับตรงสีแดงอีกฝั่งนึงก็เป็นสีดำใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ ก็ทำมาจากหนังนะครับทำมาจากยางทำมาจากหนังนั่นเองนะครับก็มีสมบัติทางกายภาพเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือมี สภาพยืดหยุ่นนะครับอ่าหนังตรงนี้นะครับหนังตรงนี้ก็จะมีสมบัติทางกายภาพนั่นก็คือมีความ ยืดหยุ่นนะครับ โอเคคราวนี้เรามาถึง กิจกรรมตอนมอบหมายงานนะครับ กิจกรรมตอนมอบหมายงานวันนี้นะครับให้นักเรียนศึกษาบทเรียนจากคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนทำสำรวจความรู้ก่อนเรียนนะครับ จากคำถามทั้งสามข้อนะครับ ในคลิปวิดีโอนะครับทำลงในสมุดเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้พวกเราดูนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เขียนวันที่นะครับ เดือนพศนะครับอ่าแล้วก็เขียนกลางหน้ากระดาษนะครับว่า หน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ วัสดุและสสารนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ด้วย อ่าสำรวจความรู้ก่อนเรียน อุปกรณ์กีฬาต่อไปนี้ทำจากวัสดุใดนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ แล้วก็เขียนตอบมานะครับ ข้อแรกนะครับ อันนี้นะครับ ลูกฟุตบอลนะครับ ทำมาจากวัสดุอะไรนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ ให้นักเรียนเขียนมานะครับ อันที่สองนะครับ ไม้แบตนะครับ ทำมาจากวัสดุใดนะครับ มีสมบัติทางกายภาพใดนะครับ อันที่สามนะครับ ไม้ปิงปอง เหมือนกันเลยครับทำมาจากวัสดุใดนะครับ มีสมบัติทาง กายภาพใดนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ทำให้เรียบร้อยนะครับ อ่าครูมีช้อยให้เลือกนะครับ ก็จะมีความแข็งนะครับ สภาพยืดหยุ่นนะครับ การนำความร้อน การนำไฟฟ้านะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น สำรวจความรู้ก่อนเรียนนะครับให้นักเรียน ไปทำเป็นการบ้านนะครับ โอเค